สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับหนึ่งสิทธิโชคอีกแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสหกรณ์นะครับปีสองห้าสามศูนย์นะครับ นะครับถ้าท่านใดสงสัยนะครับหรือว่าของท่านแท้หรือเปล่านะครับสามารถส่งไลน์มาได้นะครับ พี่ๆสามารถแคปได้เลยนะครับส่งมาได้นะครับ รีบแคปได้เลยนะครับแคปแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็แอดไลน์มานะครับแคปมาได้นะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่าของพี่แท้ไหมนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนั่งยองนะครับเห็นชัดกันไหมครับที่เขาบอกว่าราคาแพงที่สุดนะครับ เป็นราคาแพงที่สุดนะครับแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับก็จะไม่ค่อยสวยนะครับพี่ๆจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ราคาหลายบาทมากนะครับ องค์นี้เป็นหมื่นนะครับพี่ๆเห็นแบบนี้องค์นี้เป็นหมื่นนะครับผมรับเช่ามาเป็นหมื่นแล้วนะครับ ผมขออนุญาตส่องให้ดูนะครับพี่ๆครับนะครับไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมนะครับอ่าก็ชัดอยู่นะครับ นะครับหน้าตานะครับหลวงพ่อคูณนะครับค่อนข้างที่จะชัดนะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่ฮะของแท้ๆนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ องค์นี้นะฮะก็จะมีคราบสนิมเขียวนะครับคราบสนิมเขียวนะครับอยู่นะครับ นะครับเห็นชัดไหมฮะนะครับ นะครับนี่ผมให้ดูเลยชัดๆนะครับ นะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญนั่งยองนะครับหลวงพ่อคูณนะครับที่แพงที่สุดนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหน้าดูเสร็จแล้วนะครับมาดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น ถือถุงนะครับถุงเงินถุงทองนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าถุงเงินถุงทองนะครับแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ องค์นี้นะฮะเป็นปีสามศูนย์นะครับเห็นไหมครับมีขีดนะครับขีดแบบนี้นะครับ ขีดตรงเลขสามนะครับพี่ๆขีดตรงเลขสาม เลขสามนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่ๆดูนะครับแล้วก็ส่องกันไปพร้อมกันนะครับ เลขสามแบบนี้นะครับพี่ๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเลขสามนะครับก็จะมีขีดแบบนี้นะครับ จนไปถึงทอทหารนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้คือนิยมนะครับพี่ๆสามารถส่งประกวดได้นะครับแต่ผิวอย่างนี้นะฮะค่อนข้างที่จะช้ำหน่อยนะครับ พี่เห็นไหมครับถามว่าทำไมถึงช้ำนะครับพี่เห็นไหมครับตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นรอยถลอกสีแดงมาหมดแล้วนะครับ นะครับแบบนี้ก็จะไม่ค่อยสวยนะครับแบบนี้ไม่ค่อยสวยนะครับเห็นรอยพี่เห็นรอยเหลืองๆไหมครับ แบบนี้คือรอยถลอกนะครับเจ้าของเดิมนะครับก็ไปขูดมานะครับหรือไปขัดมานะครับ แบบนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้เลยนะครับ ดูแท้ดูง่ายนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับดูแท้ดูง่ายนะครับ นะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับก็ส่งรูปมาหาผมได้นะครับผมหนึ่งสิทธิโชคยินดีรับเช่านะครับพี่ๆยินดีรับเช่ายินดีรับตรวจสอบนะครับ นะครับราคาคุยกันได้นะครับถ้าไปต่อได้ก็จะเช่านะครับแต่ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ไม่เช่านะครับพี่ๆดูนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะส่องให้พี่ๆชมนะครับนี่ครับชัดเจนไหมครับ นะครับเส้นสายคมนะครับนะครับเห็นไหมครับ นะครับองค์นี้นะฮะค่อนข้างสึกนะครับแบบนี้นะครับนะครับ นะครับแบบนี้ก็เป็นหมื่นนะครับพี่ๆผมเช่ามานะครับแบบนี้ก็เป็นหมื่นนะครับ นะครับแบบนี้นะครับใครบอกว่าแบบนี้ นะครับถ้ามีแบบนี้ตรงตามตำหนิที่ผมบอกนะครับด้านหลังนะครับมีเลขสามขีดอย่างนี้นะผมรับเช่าเป็นหมื่นเลยนะครับ นะครับอยู่ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับพี่ๆนะครับถ้าเป็นแบบว่าไม่สวยเลยนะครับเป็นตะกันตะกันแบบเขียวๆฮะก็จะถูกหน่อยนะครับนี่ฮะให้ดูอีกซีนึงครับให้ดูอีกครั้งนะฮะเห็นไหมครับนี่ชัดเจนเลยนี่ นะครับพี่ๆจำแบบนี้ไว้นะครับนะครับนี่ นะครับด้านหน้ามั่งนะครับพี่ๆนะครับนี่ด้านหน้านะครับ นะครับด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ นะครับจะมีร่องรอยนะครับเส้นเสี้ยนนะครับ นะครับเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับดูง่ายนะครับแต่ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ไม่ค่อยสวยนะครับ นะครับแบบนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับผมหนึ่งสิทธิโชคยินดีรับเช่านะครับแบบนี้นะครับ นะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับก็ส่งมาได้หรือติดต่อผมได้นะครับแอดไลน์นะก่อนได้นะครับหรือแคปหน้าจอได้นะครับวันนี้นะครับหนึ่งสิทธิโชคก็ขอลาพี่ๆเพียงไปเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ